ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ทิดก็ออกมา หาเลาะทงครับผม เมื่อย เลยแวะเฮ็ดคลิปนะครับ พักเฮ็ดคลิป คุยกับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องจักคราวนะครับผม ออกมาเลาะ หาเหยื่อ หาสิมีนะครับ นำป่ามันป่าหยังนะครับเลาะมาเล่น อากาศมันดีพี่น้องมื้อนี้อากาศมันดี ครับ อากาศมันดีมาหม่องเก่านะครับ ที่คลิปนี้ก็เคยมาแล้วนะครับโฮมไผ่ เย็นเย็นเป็นตาผูก <coughs> เปนอนพี่น้อง <coughs> พอดีนึกได้นะครับเนาะว่า มีนะครับคำถามนะครับ คอมเมนต์จาก พี่น้องนะครับที่เพิ่นติดตามทิดอยู่นะครับเนาะ จริงๆก็สอบถามกันมาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพอได้เว้าได้คุยกันนะครับผม กะ ทิดก็ยินดีครับถ้าทิดว่างนะครับก็จะมาเฮ็ดคลิปนะครับ ลงช่องนะครับเว้ากับ พ่อพี่น้องนะครับมีหยังก็ สอบถามก็คอมเมนต์ครับคอมเมนต์ไว้ เพื่อทิดว่างทิดก็สิมาไล่เบิ่งนะครับผมอันใดฮู้ก็สิได้ตอบนะครับอันใดบ่ฮู้ก็ ตอบบ่ได้ละนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ทิดก็ขอ ฝากนะครับ ชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลนะครับแจ้งข่าวๆด้วยครับเด้อสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันฮู้เนาะ ชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลนะครับตามที่พี่น้องคอมเมนต์มานะครับว่าปากมันจ้อม กระปุกปากมันจ้อมโพดนะครับเวลาจกมันจกยากนะครับ พยัคฆ์เมืองชลนะครับ ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับปรับปรุงให้เรียบร้อยเลยครับเด้อ ปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วครับปากบักไงเลยบัดนี้จกพุละ ผู้หลวมกำปั้นทิดอ่องพุละ นะครับเนาะ ใส่ง่ายนะครับขอบคุณหลายๆที่ ซอยเหลือนะครับให้การสนับสนุนทิดอ่องเนาะ แล้วก็มีหยังก็ได้ แนะนำนะครับแนะนำ กันนะครับสำหรับผู้ที่มีใจนะครับติดตามทิดมาตั้งแต่แรกๆแต่ช่องเก่านะครับเนาะเพิ่นก็ ธรรมดาแหละครับคนมันฮักกันมันจังได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนะครับการ ดูแลรักษานะครับ ไก่เป็นขี้ตอกเพิ่นว่า ไก่เป็นขี้ตอกนะครับหนึ่งเรื่องนะครับเนาะอีกเรื่องนึงก็คือ ในการผสมนี่ นะครับ ให้ความสำคัญพ่อคือแม่นะครับเป็นหลักนะครับผมเดี๋ยว ที่แจ้งให้ฟังนะครับ แจ้งให้ฟังเป็นอย่างๆนะครับผม ในเบื้องต้นนะครับฝากไว้อีกเรื่องนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ สอบถามเรื่อง ไก่สาวนะครับไก่สาวหรือว่าแม่พันธุ์นะครับ สอบถามกันเข้ามาอยากได้นะครับถามว่าสไตล์ใดนะครับที่ ทิดอ่องเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ ทิดก็สิพยายามแจ้งทุกคลิปนะครับว่าสไตล์ของพยัคฆ์เมืองชลนะครับ เป็นสไตล์หัวดิ้นตีนไหลนะครับหัวบ่ดิ้น แข้งดีปานใดนะครับทิดอ่องก็บ่เอามาเฮ็ดแนวนะครับย่างทื่อๆนะครับเอามาเฮ็ดได้คือต้องเอามาเติมครับเอาไป นำไป ทำการแสดงนะครับกับเขานะครับบ่ได้ครับบ่ได้ทิดบ่เอาออกไปนะครับเนาะเอาออกไปแล้วก็อย่างที่เห็นครับผมมันก็มีนะครับได้ความรู้ได้ประสบการณ์กลับมานะครับผมให้มันตอบโจทย์มันบ่ตอบโจทย์ครับ แข้งดีใจดีนะครับหัวบ่ดิ้นนี่แล้วเลยครับผมแล้วเลยครับผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างนะครับทิดพ่อมาแล้วครับ ผู้ใดมักทางเดียวกันให้มาทางพยัคฆ์เมืองชลครับหัวเด่นตีนไหลมาทั้งพี่ครับ อยากได้ ตัวผู้หรือตัวแม่ไปเติมครับทักทายพูดคุยกันมานะครับ ทิดมีพอแบ่งกับสิแบ่งให้นะครับผม ช่วงนี้ก็ ปิดโปรเลยเด้อครับเด้อจริงๆเปิดฮอดมื้อนี้แหละวันที่25นี่นะครับ ที่25ก็สิบ่ทันแล้วล่ะครับสำหรับผู้ที่ สั่งเข้ามานะครับก็สิหลังปีใหม่ก็จังสิได้จัดส่งให้นะครับเนาะ ในส่วนของสายพันธุ์นะครับที่พี่น้องให้การสนับสนุนนะครับผม อุดหนุนกันเข้ามานะครับ ลูกเจ้าพะเนียงนะครับสุดแรกเกือบเบิดแล้วนะครับก็เปิดหลังปีใหม่คือเก่าแต่ก็ตามที่แจ้งไว้นะครับเนาะ โปร 2,000 นะครับโปร2ใบเท่านะครับโปร2ใบเท่าเนี่ย ที่เปิดให้แค่ โปรปีใหม่นะครับเด้อแจ้งให้ทราบก่อนนะครับเนาะ ครับเพราะว่าภาระจริงๆแล้วมันบ่แม่น2ใบเท่านะครับเนาะ ติด แจ้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดซ้ำไหนนะครับกะเบิดโปรแล้วนะครับเดี๋ยว ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเนาะให้ผ่านไปก่อนนะครับแต่ว่าคันผู้ใดสิสร้างจองนะครับผู้ใดสิจองนะครับ ลูกเจ้าพะเนียงนะครับกับลูกเจ้าวิเคราะห์นะครับลูกเจ้าวิเคราะห์นี่พร้อมส่งครับ จองไว้ก็ได้ครับ จองนี่มีมัดจำนะครับเด้อมัดจำ1ใบม่วงนะครับเนาะมัดจำ1ใบม่วง ผู้ใดบ่ได้มัดจำนะครับทิศก็บางเทื่อก็รับปากแต่ว่าหากคันสิ ดึงนักกีฬาไว้ก็ดึงไว้บ่ได้ครับมันบ่แน่นอนนะครับเนาะคันผู้ใดอยากได้อีหลีครับ ต้องมัดจำไว้นะครับ1ใบม่วงก็ยังดีนะครับผม บ่ได้ขอหลายนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า บ่เป็นการปิดโอกาสนะครับบ่เป็นการให้ผู้อื่นเสียโอกาสนะครับผมคือเว้าจองแต่ปากมันก็ได้แต่ปากอีหลีครับที่บอกไว้ก่อนนะครับมันแต่มันอาจสิได้นั่นละแต่มันอาจสิบ่ได้มันก็มีส่วนที่สิบ่ได้นะครับเนาะผู้ใดเขาพร้อมเขาก็ได้ไปนะครับเนาะ ก็เว้ากันให้ชัดเจนไปเลยนะครับเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มีแต่จองเบาง่ายๆนะครับตอนนี้ก็มีแต่จองไว้นะครับผู้ใดอยากได้แบบใดก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวก็สิปักลิงก์ไว้ให้คือเก่านะครับทุกคลิปที่ติปักลิงก์ไว้ให้นะครับเพราะว่าสิสั่งชุดเลี้ยงนะครับเพราะว่าสิ อยากได้นะครับสนใจสายพันธุ์นะครับสายใดนะครับพ่อใดแม่ใดนะครับผมเข้าไปคุยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวที่สิมีการลงในกลุ่มนะครับลงในกลุ่มในการแบ่งปันนะครับ แบบใดก็ตามนะครับรุ่นใดก็ตามนะครับสิลงพยายามลงในกลุ่มครับมันเป็นส่วนตัว โอเคครับผมก็สิมีผู้รอฟังนะครับผมเดี๋ยวเขาสิรำคาญ การรักษานะครับ ไก่ขี้ต๊อก ทิศนี่เฮ็ดมาหลายสารพัดอีหลีเด้ เฮ็ดมาหลายวิธี ยาเทวดาอิหยังก็สร้างครับที่เพิ่นบอกมานะครับทิศพยายามเฮ็ดนะครับตั้งแต่วันเฮ็ดได้เด้ เพิ่นหาให้กันครูบาอาจารย์คนไหนเพิ่นบอกเพิ่นนี่มาจำมาเอามาเฮ็ดเอามาดูแลนักกีฬานะครับ ก็มีทั้ง หายแน่บ่หายแน่นะครับหายซ่าแน่หายเร็วแน่นะครับได้ผลก็คือว่าง่ายๆคือมัน บ่ได้ผลจริงนะครับมันบ่ได้ผลจริง สิ่งที่ทิศเฮ็ดแล้วเกิดผลอิหลีนะครับเนาะมันก็บ่ได้ ยากเย็นอีหยังนะครับในการดูแล ไก่เป็นขี้ตอก ต้องบอกก่อนว่าไก่เป็นขี้ตอกนี่คือเขาติดเชื้อนะครับในลำไส้นะครับผมเขาติดเชื้อในลำไส้นะครับก็เลยเฮ็ดให้แบบ คือเขาท้องผูกท้องหยังนะครับ มีแก๊สมีหยังครับแต่ว่า บางเทื่อเกิดจากไก่กินน้ำน้อยนะครับไก่กินน้ำน้อยก็เนื่องจากสุขภาพร่างกายเขาบ่ปกตินะครับตรงนี้นะครับ ก่อนที่สิเฮ็ดอิหยังก็สร้างนะครับ ให้พี่น้องนะครับสมมติว่า มีการแบบขี้ตอกจังซี่ครับ บางคนก็ไปงัดนะครับเอาสบู่สวนแน่นะครับสารพัดที่เทเบิดแล้วครับ เปล่าประโยชน์ครับในเมื่อถ้า ลำไส้เขาบ่หายนะครับเขาก็จะเป็นคือเก่า นะครับเป็นคือเก่า ถึงที่สวนออกแล้วก็กลับมาเป็นคือเก่าครับผม เพราะฉะนั้นในการ ดูแลอย่างถูกวิธีนะครับที่เฮ็ดแล้วนะครับมันเกิดผลนะครับผม มันเกิดผลอีหลีนะครับ ที่ไส้นะครับโต ของ อันนี้บ่ได้มีส่วนอย่างน้ำเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นโตสามัญประจำซุ้มนะครับขาดบ่ได้เลยนะครับเดี๋ยว ไอ้ทิศว่าสิจัดไว้ให้อยู่สิจัดไว้ให้ครับพี่น้องอยู่เพิ่นถามมาหลายนะครับทั้งที่ หาได้นั่นแหละ พอดีพี่น้องที่เพิ่นอุดหนุนสุดเลี้ยงมาเพิ่นก็อยากได้ครบนะครับเนาะในการ ดูแลรักษาเพิ่นก็แนะนำมาให้ทิศนี่เตรียมไว้เพิ่นแน่นะครับทิศก็มาคิดแล้วมันก็ได้บ่หลายครับมันก็ได้ อย่างละ อย่างละหายละ10แหละครับประมาณนั้นแหละ แต่เว้าแล้วนะครับ มันก็มีค่านะครับได้หลายๆนะครับเอาจำนวนหลายมันก็มีค่านะครับเพราะฉะนั้น ทิศกะ เว้ากับ ทีมงานอยู่ว่าจะจัด ให้เบิดให้มันครบนะครับเนาะคือพี่น้องติดต่อมานี่เสียวสุดเลี้ยงสิ ที่ได้ตัวนั้นตัวนี้ไปดูแลนักกีฬาให้มันจบเลยแบบนี้ครับที่พยายามให้มันครบวงจรนะครับเนาะให้มันจบอยู่หม่องเดียวเลยนะครับเนาะFC เพิ่นเข้ามาติดตามนะครับเพิ่นก็มีความหวังนะครับเพิ่นบ่ต้องไป search นะครับหาหม่องนั้นหาหม่องนี้นะครับสั่งมาจากหม่องนั้นสั่งมาจากหม่องนี้นะครับมันก็วุ่นวาย ที่กะฟังแล้วกะมันน่าเฮ็ดนะครับมันน่าเฮ็ดมันน่าตอบแทนอยู่นะครับเนาะ ที่ก็สิจัดให้อยู่นะครับเนาะ ภายภาคหน้านะครับเร็วๆนี้ล่ะเดี๋ยวที่จัดการให้เบิดแล้วครับว่าอันใดก็สร้างที่ว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ไก่กีฬานะครับเนาะ ตัวนี้ นะครับ สระเอ กอไก่ตอเต่านะครับไม้ตะคูนะครับสระเอ วอแหวนลอลิงนะครับตัวนี้นะครับที่ใส่เข่ากล้ามเนื้อนะครับเข่ากล้ามเนื้อ เทื่อเดียวเอาอยู่นะครับครั้งเดียวเอาอยู่นะครับผู้ใดที่ได้เคยได้ยินอยู่เพราะ ตัวนี้ไอ้ของพี่ นาฏเต็งหนามทำไปเรื่อยนั่นแหละครับ เพิ่นของเพิ่นดีอีหลีนะครับบ่แม่นของทิศเด้นี่ ของพี่นาฏนะครับแต่ว่าของเพิ่นดีทิศก็ใส่ของเพิ่นอยู่นะครับ ทิศก็ใส่ของเพิ่นอยู่ทิศก็บอกให้ พี่น้องที่ติดตามทิศนะครับแนะนำว่าให้เอามาติดซุ่มติดฟาร์มไว้นะครับเพราะมันเป็นตัวสามัญประจำซุ่มเลยนะครับตัวนี้ดีอีหลีครับพี่น้องบ่ได้มีสุรมหยังดอกครับแต่ว่าที่ก็ยังสิเอาเข้ามาไว้อยู่เอามาเก็บไว้อยู่นะครับแบบสั่งเพิ่นมาหลายๆสิเอามาไว้แบ่งให้กับพี่น้องนะครับจริงๆพี่น้องก็ไปซื้อกับเพิ่นได้นะครับแต่ว่า ถ้าที่จัดให้มันก็ง่ายคือยังมีอ้ายผู้นึงเพิ่นแนะนำมาล่ะครับก็ฮู้อยู่ว่าซื้อทั้งพุ่นได้ไอ้แบ่งปันจากทั้งพุ่นได้นะครับเนาะ แต่ว่าก็อยากเอาหม่องเดียวให้มันจบนะครับสั่งไปเป็นล็อตๆจังซี่นะครับก็เข้าใจอยู่ เดี๋ยวที่จัดการให้นะครับเนาะ ได้นิดได้หน่อยนะครับพอได้ซื้อพอได้ มาเจียดให้นักกีฬานะครับเป็นข้าวเปลือกข้าวหยังไปนะครับเนาะว่ากันไป นะครับเนาะ เก็บเล็กผสมหน่อยตัวนี้ดีเลยครับ เวลาเป็นขี้ตอกเวลาติดเชื้ออย่างนี้ครับลำไส้นี่ นักกีฬาเฮาบ่มีอย่างมากมายครับถ้ามองกันดีๆนะครับเบิ่งกันดีๆนี่มันจะมีระบบลำไส้กับระบบหายใจ นะครับระบบลำไส้ระบบหายใจแล้วก็กระแสน้ำแดงนะครับกระแสน้ำแดง นะครับมันเว้าถือเดี๋ยวเขาจะ ดันลงไปข้างล่างนะครับเนาะกระแสใส่คำว่าน้ำแดงแล้วกันครับบ่เว้าให้เขาว่าล่ะนะครับเนาะ มีอยู่ 2-3 อย่างแค่นี้ครับคันเฮาพิจารณาได้ดีนะครับเนาะแต่หลักๆเลยครับที่มี ระบบลำไส้นะครับที่เป็นบิดเป็น ขี้ออกมาเป็นน้ำแดงนะครับเนาะเป็นบิดจังซี่ นะครับ เกี่ยวกับระบบลำไส้ติดเชื้อนะครับในระบบลำไส้นะครับประมาณนี้เขาก็ต้องหาตัวที่ รักษาระบบลำไส้นะครับแล้วก็ตัวนี้แหละครับ ตัวไอ้ เทื่อเดียวเอาอยู่นี่แหละครับของพี่นาฏเนี่ยนะครับ ที่ใส่มาโอ้ โดนแล้วครับ ที่ใส่มาตั้งแต่มาจากเชียงใหม่โอ้10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีตั้งแต่เติมเต็มยังน้อยๆอยู่พุ่นนะครับ จนป่านนี้แหละครับก็ยังใส่ของเพิ่นอยู่ครับบ่ทันมีตัวใดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าใส่แล้วนะครับบอกได้เลยครับ90 ถึง 100% นะครับคันบ่ต้อง100ดอกครับ 90% นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับใส่ได้ดีนะครับ ใช้ดีในการดูแลนะครับ พอเขานำเข้าไปแล้วนะครับ1ปื๊ดนะครับเข้ากล้ามเนื้ออกนี่ครับ1ปื๊ดนะครับ1 ซีซีนะครับ1 ซีซี เข้ากล้ามเนื้ออกนะครับผมเสร็จแล้ว บ่ต้องไปเอา ของเทวดาใส่ครับผมนะครับ มันน้ำขาวๆตากระต่ายเห็นไหมครับเนาะ แก้โรคกระเพาะเห็นไหม นั่นแหละ มันเบ่ง บ่ออกนะครับให้กินนะครับ เอา3 ซีซีนะครับแล้วก็ผสมน้ำเข้าไปนะครับผสมน้ำให้มันได้5 ซีซีนะครับ ใส่สายนะครับใส่สายยางนะครับคือยังเขาเฮ็ดให้กินโตบำรุงให้กินโตเวลาเขาทำการแข่งขันนะครับที่มันเป็นเขาเอิ้นหยังก็ สายยางนั่นแหละครับ เข้าไปเลยครับแล้วก็บีบเข้าไปในกระเพาะเลยแต่ว่าคันเขาหยอดเนี่ย เพิ่นสิสำลักครับเพราะมันเย็น สะบัดคอปัดปัดโหลดนะครับยากครับมันยาก ให้ เฮ็ดเครื่องทิศวานล่ะ เอาใส่สลิงนะครับดูดปื๊ดขึ้นมาให้มันได้3 ซีซีนะครับ3 ซีซีแล้วก็ เอาผสมน้ำอีกสัก 2-3 ซีซีก็ได้ครับไม่ต้องไปฟิกให้มันมากมายครับ ให้ว่าผสมน้ำนะครับที่ว่าเอาให้เพิ่นกินทีละ3 ซีซีนะครับ กินแล้วนะครับตอนเช้าหนึ่งปื๊ดนะครับ พอตอนเที่ยงมาอีกปื๊ดหนึ่งครับแล้วตอนแลงอีกปื๊ดหนึ่งมื้อละ3เวลาครับ อยู่บ่ได้ครับอยู่บ่ได้ตัวนี้เพราะว่า ในการที่เขาขับถ่ายบ่ออกนี่บ่ว่าสัตว์หรือว่ามนุษย์เขาเนี่ยมันจะมีเกิดแก๊สนะครับเกิดแก๊ส อึดอาดอึดอาดอยู่ในท้องเขานี่แหละครับ มันบ่ออกเนาะครับเนาะมันกินอย่างเดียวนะครับนี่แหละครับ แต่ตัวนี้นะครับไอ้ตัวไอ้กระต่ายนี่ครับกระต่ายบินเนี่ย <laughs> กระต่ายขาวนี่ครับเพิ่นสิซอยดันนะครับอยู่บ่ได้ดอกขนาดคนก็ยังปูดปูดนะครับตดว่าซั่นเนาะ เป็นคือกันครับมันสิดันซอยดันนะครับซอยดัน ไอ้แล้วก็ ทางทวารเพิ่นนะครับเด้อก็ใส่สลิงน้อยๆนะครับสวนแหน่ก็ได้ครับในเทื่อแรกๆครับสวนแหน่นะครับ สวนแหน่หลังจากที่เขา จิ้มปึ๊ดนะครับจิ้มปึ๊ดเข้าไปตรงกล้ามเนื้ออกไปแล้วเด้อ นะครับพอเกิดอาการนี่ให้จิ้มปึ๊ดเข้ากล้ามเนื้ออกนักกีฬาก่อนเด้พี่น้อง เนาะ บักหลาที่ถามมาคือกันนะครับเนาะให้เฮ็ดคือไอ้ทิศวาเนี่ยนะครับจิ้มปึ๊ดเข้าไป เข็มเดียวเอาอยู่นี่ครับจิ้มปึ๊ดเลยนะครับเข้ากล้ามเนื้ออกเสร็จแล้วนะครับ1 ซีซีเข้ากล้ามเนื้ออกนะครับจากนั้นก็ทำการ จัดการตามที่ทิศวาเลยนะครับ สวนดากก่อนก็ได้นะครับสวนดากก่อนนะครับให้เพิ่น ให้รูทวารเพิ่นนี่แบบให้ขยับแน่นะครับเนาะให้ขยับแน่บ่ซั่นก็เอาวาสลีนเอาหยังก็ได้หรือว่าเอาสบู่ก็ได้ สวนนะครับ สวนคือบ่ให้มันคือบ่ให้เพิ่นเจ็บนะครับเวลาเพิ่นเบ่งอึนะบ่ให้เพิ่นเจ็บนะครับ ซอยแน่จักหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็ ให้เพิ่นกินแล้วก็ปล่อยเลยครับ เฮ็ดแบบที่ไอ้ทิศว่านี่จนกว่าสิหายบัดที่นี่หายแล้วหายเลยพอหายแล้วบ่ครับพอเบ่งออกปูดจนเบิดแล้วนะครับออกจนเบิดแล้ว ให้ซ้ำอีกนะครับให้ซ้ำอีกจึ๊บนึงนะครับให้ซ้ำอีกปึ๊บจึ๊บนึง แบบนี้แล้วก็ให้กินโปรตีนนะครับโปรตีนแบบไหนก็ได้ครับบ่ต้องเป็นของอาทิตย์ก็ได้นะครับ หรือว่าหาบ่ได้ก็เอาของอาทิตย์ก็ได้ครับเอาของอาทิตย์ก็ได้นะครับ โปรตีนพยัคฆ์เมืองชลนี่แหละครับเนาะ ให้เพิ่นกินซอยนะครับให้ฟื้นฟูนะครับ โปรตีนนี่หน้าที่ของเพิ่นคือช่วย บำรุงซ่อมแซมนะครับส่วนที่สึกหรอนะครับผมหน้าที่ของโปรตีนนะครับผม โอเคนะครับหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องต่อไปนะครับเรื่อง การผสมนะครับเขาที่อิงพ่อหรืออิงแม่นะครับในการเฮ็ดนะครับ สิอิงพ่อหรืออิงแม่นะครับ ถามไอ้ทิศนะครับไอ้ทิศสิอิงแม่นะครับอิงที่ตัวแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์เป็นหลัก ไอ้ทิศที่นักกีฬานี่ครับอยากได้นักกีฬา ที่ดีคือพอนะครับ ต้องหานะครับคัดแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกเก่งนะครับผมไอ้ตัวพอเนี่ยครับมีโอกาสจ่ายลูกเก่งตามพันธุกรรมเขาเนี่ย90 ถึง 100% อยู่แล้วครับในการที่ไอ้ที่เฮ็ดมานะผู้ใดสิว่าจังใดกะคอมเมนต์ ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นความรู้ให้ทิศนำนะครับเนาะที่จะได้ศึกษาต่อจากผู้ที่มี ความรู้ที่บ่คือทิศอ่องนะครับเนาะ เพื่อทิศไปเบิ่งโอ้เสียนะครับส่งเสริมกันนะครับซอยให้ความรู้กันอันใดที่ทิศบ่ฮู้ทิศก็สิได้ฮู้นะครับเนาะ คัดหานะครับในการพัฒนาเนี่ยไอ้ที่จะคัดหานะครับแม่พันธุ์หลัก ที่ขึ้นเป็นแม่พันธุ์หลักได้นะครับเนี่ยในการตั้งซุ้ม ตั้งฟาร์มนะครับตั้งซุ้มนะครับซุ้มน้อยๆเล้าน้อยๆนี่แหละครับอย่างไอ้ทิศนี่ของพยัคฆ์เมืองชลนี่เล้าน้อยๆนะครับนักกีฬาบ่หลาย 300-400 นะครับผม บ่หลาย แม่พันธุ์ก็จะยืนหลักอยู่ประมาณ20นะครับ20ตัวนะครับประมาณ20ตัวบ่หลายนะครับผมยืนหลักเพราะฉะนั้น ในส่วนของแม่พันธุ์หลักที่สิใส่คำว่าแม่พันธุ์หลักได้นี่ครับต้องผ่านการเจียระไนนะครับ ประมาณ 1 ปี นะครับอย่างต่ำนะครับต้อง 1 ปีนะครับถึงจะขึ้นเป็นแม่พันธุ์หลักได้นะครับ บ่แม่นว่าโอ้ยเอาตัวใดเข้ามานะครับ เพิ่นมีภาระสูงนะครับ ก็สิว่าเพิ่นดีเพิ่นดี ภาระสูงบันไดครับขันจ่ายลูกออกมานะครับบ่ได้เรื่องนะครับไอ้ทิศกับนิมนต์คือกันครับบ่ได้อิงครับ บ่ได้สนใจครับใส่บ่ได้ก็คือใส่บ่ได้ครับผมเจ้าสินำเข้ามาปานใดก็สร้างครับทีมงานไอ้ทิศนี่ สมมุติว่าคันบ่แม่นลูกเรานะครับคันซุมื้อนี่ตั้งแต่บ่ทันได้ไอ้สายเลเซอร์เข้ามายืนแม่สายของแม่พันธุ์หลักนี่ครับตั้งแต่บ่ทันมีเลเซอร์ขึ้นมายืนแม่พันธุ์หลักนี่ ทีมงานที่นำเข้ามาเท่าใดก็สร้างครับ10ใบเท่า20ใบเท่าแม้กระทั่ง50ใบเท่านะครับรวมหุ้นกันเอานำเข้ามาด้วยต้นทุนที่เจ้าของน้อยนี่50ใบเท่าถือว่าคักเติบนะครับแม่พันธุ์นี่เข้ามานะครับ เคยมีครับเคยมีประวัติมาแล้วครับผม สองหนังนะครับสองหนังนิมนต์ครับนิมนต์เลยนะครับ ตอนนั้นสิมี การ เชื่อว่านะครับเชื่อว่าแม่พันธุ์ที่โตใหญ่เนี่ยสิจ่ายลูกใหญ่นะครับก็เลยนำเข้ามาแต่ว่านำเข้าผู้ใดบ่ต้องไปฮู้นะครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิเสียหายนะครับ <coughs> มันอยู่ที่เฮาเรียนรู้นะครับ บ่เกี่ยวครับ เพิ่น แล้วนักกีฬาเพิ่นบ่แม่นว่าไอ้เอามาผิดหรือว่าจังใดก็สร้างที่เรียนรู้มาก็คือจากประสบการณ์ก็คือให้ฮู้ว่า แม่ไก่ตัวใหญ่ก็ไม่ได้จ่ายลูกตัวใหญ่เสมอไป นะครับ แม่ไก่เก่งนะครับก็ไม่ได้ใช่ว่าจะจ่ายลูกเก่งเสมอไปนะครับเพราะว่าเขาต้องขัด เพราะฉะนั้นสิขึ้นเป็นแม่พันธุ์หลักได้ต้องผ่านการบลีดนะครับมีลูกแล้วนะครับต้องรอลูกเขามีผลงานครับ จักสองชุด นะครับ ชุดแรกอะได้แล้วอะ มันก็ยังบ่แน่ใจอยากให้แน่ใจต้องเอาอีกสักชุดครับ ว่าเป็นยังไงนะครับถ้าได้คือเก่าหรือได้จำนวนมากขึ้นกว่าเก่านะครับโตที่ใช้งานได้ถึงสนามได้นี่ครับมี มองเรามีโอกาสถึงสนามหรือว่ามีลูกมีผลงานถึงสนามนะครับเนาะนี่เขาถึงจะเอิ้นว่าขึ้นเป็นแม่พันธุ์หลักได้นะครับบ่แม่นว่าโอ้ตัวนี้นะครับนำเข้ามาตั้ง20ใบเท่านะครับ เอาเป็นแม่พันธุ์หลักเลยบ่แม่นครับบ่แม่นผู้ใดเฮ็ดแบบนี้เสียเวลาครับเสื้ออาทิตย์นี่ บ่ได้ก็คือบ่ได้เด้อครับเด้อบ่ได้ก็คือบ่ได้ครับบ่ต้องไปมโนบ่ต้องไปอ้างครับบ่ต้องไปเสียดาย คันเฮาเสียดายเฮาสิบ่ได้ไก่เก่งนะครับเนาะแล้วเฮา แบ่งปันออกไปนี่ครับรับประกันนะครับเขาบ่กลับมาหาเฮาอีกแน่นอนเขาจะอยู่ก็เขาจะเอาไปแค่เทื่อเดียวแล้วเขาจะบ่กลับมาอีกเลยนะครับสำหรับพี่น้อง ท่านใดที่ กำลังที่หันเหนะครับเข้าวงการไก่กีฬานะครับเนาะไอ้ที่แนะนำเลยนะครับบ่ได้ก็คือบ่ได้ครับบ่ได้เอาออกเลยครับบ่ต้องเก็บไว้เฮ็ดแนว นะครับผม ประมาณนั้นนะครับเนาะไอ้ที่นี่ยืนหลัก แม่พันธุ์นะครับ โตพอนี่ครับมันเพี้ยนยากครับโตพอด้วยพันธุกรรมนะครับมันเพี้ยนยากครับมันเพี้ยนยาก พันธุกรรมของพอนี่ไอ้ที่มั่นใจแบบนั้นครับ 70% ถึงขึ้นไปละ พอพันธุ์นี่จะได้กะเพี้ยนยากครับ แล้ว ลูกออกมาสิคือพอนี่สูงครับ2โต3โต4โตแล้วแต่ครับคอกหนึ่งนะครับสิคือพอมีโอกาสครับบ่ค่อยพลาด ท่านสิพลาดย้อนแม่นะครับแม่โตใหญ่ใจลูกน้อยแม่โต โตแม่ดีนะครับแม่ดีสายพันธุ์ดีของเขานะครับใจลูกได้บ่เก่งก็มีนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้น บ่ว่าเขาจะนำเข้าหรือว่า เขาจะคัดแม่พันธุ์นะครับคัดเลือกเอาลูกเราเขาเนี่ยครับไว้ต่อยอดเนี่ย ต้องเบิ่งก่อนนะครับเพราะมันสิจับขึ้นเป็นแม่พันธุ์หลักมั่วๆนะครับเขาที่เสียเวลาเสื้ออาทิตย์ครับแล้วสิบ่เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเป็นอย่างแม่พันธุ์เขาบ่ค่อยแบ่งนะครับ ซุ่มฟาร์มนะครับที่เขาเฮ็ด อีหลีนะครับที่เขาเฮ็ดไก่กีฬานะครับเฮ็ดไก่กีฬาอีหลีนี่เขาบ่ค่อยแบ่งหรอกครับตัวแม่นะครับเนาะ เขาบ่ค่อยแบ่งตัวแม่ดอกมันเสียเขา นะครับมันเสีย ถ้าเป็น FC ที่เข้าใจนะครับที่ตามกันอีหลีนะครับคันมั่นใจนะครับ กระจังแบงนะครับวัดดวงก็คือวัดดวงนะครับวัดดวงนี่ก็แล้วแต่ครับวัดขันขึ้นเสื้อวัดดวงคือเขาเพิ่นเห็นนะครับ ก็ต้นทุนมันก็บ่หลายนะครับขึ้นเสื้อวัดดวงนะครับคันเห็นนะครับคันเห็นขึ้นเป็นเอาแม่พันธุ์หลักเนี่ย ก็ต้องยอมสู่ในต้นทุนที่มันสูงนั่นแหละครับแต่ว่าชัวร์บ่ชัวร์นะครับชัวร์มีโอกาสได้ ไก่ดีนะครับ80 ถึง 100% นะครับตามที่ ซุ่มฟาร์มนั้นๆที่พี่น้องเป็นติดตามเขานะครับหรือว่าเป็นพี่น้องเป็น FC ของทิศอ่องเนี่ยมั่นใจนะครับกะแบ่งคือกันครับแบ่งคือกันตามเกรดตามที่พี่น้องพร้อมนั่นแหละครับพร้อมวัดดวงกะจัดวัดดวงให้นะครับพร้อมแบบเกรด พ่อแม่พันธุ์นะครับกะจัดให้ได้คือกันครับมีเบิดครับ เว้าถึงตรงนี้ทิศก็เลยนึกได้ว่า มีน้องๆถามมาว่าไอ้ทิศคือยังบ่เปิดแบ่งนักกีฬา รุ่นนะครับตั้งแต่6 เดือนแล้วกลับไปจนถึงคาดผ่านนะครับ ทิศเปิดครับเปิด มีทุกรุ่นครับผมมีทุกรุ่น แต่มันติดปัญหานะครับติดปัญหาที่บอกกันหลายนะครับว่า เนื่องจากต้นทุนมันสูงนะครับต้นทุนมันสูงนะครับบอกไปแล้วกระสู่บ่ไหวนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องเปิดนะครับเปิดน้อยๆนี่แหละให้เอาไปเลี้ยงนะครับให้เอาไปเลี้ยงเบิ่งว่าต้นทุนน่ะบ่ต้องเลี้ยงซ้ำอาทิตย์ดอกนะครับเลี้ยงแค่คู่2คู่ลองเลี้ยงเบิ่งนะครับแล้วก็เฉลี่ยค่าอาหารค่าข้าวเบิ่งนะครับว่ามันเบิดไปเท่าใดนะครับเนาะสิเวลามาแบ่ง โตใหญ่ๆกับอาทิตย์นี่สิได้บ่เกี่ยงสิได้ฮู้ว่าโอ้ต้นทุนมันสูงอีหลีนะครับกลัวสิได้ มาเปิดแบ่ง กว่าสิได้นักกีฬาสายพันธุ์ดีๆมาเปิดแบ่งปันนี่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายครับผม มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับเนาะ ไอ้ที่อยากให้ฮู้สำหรับน้องๆมือใหม่ๆนะครับผม อยากให้เข้าใจนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่ความพร้อม แล้วแต่ต้นทุนนะครับ อยากได้รุ่น 6 เดือน ไอ้ทิดมีทักมานะครับ เดี๋ยวไอ้ทิดสิเอาให้เบิ่งนะครับ ไหวก็แบ่งให้ครับ ภาระตรงกันก็แบ่งให้ครับ มีทุกรุ่นครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อยากได้แบบไหน มีโตแนะนำนะครับผม มีเบิด แต่มันติดที่ต้นทุนนะครับ บอกไปแล้วก็ โอ้ บ่ไหวดอกจั่งซี้ มันก็เลยบ่ได้เอานำมาเปิดแบ่งนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าสิสมมาพาควรนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวไอ้ทิดสิปักลิงก์ไว้ให้คือเก่าเด้อครับเด้อ ผู้ใดสิเข้าไปในกลุ่มของพยัคฆ์เมืองชลก็แตะลิงก์นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็แนะนำให้ปิดเสียงนำนะครับ บางคนเข้ามาบ่ได้ปิดเสียงนะครับเนาะ ไปพ้อเวลาเจ้าของอารมณ์บ่ดีกำลังสูน ให้ลูกสูน ให้พ่อบ้านจั่งซี้ครับ หงุดหงิด ไลน์ก็สิมาติ๊งต่อง ติ๊งต่อง ติ๊งต่องอยู่ ลบถิ่มออกจากกลุ่มซ้ำนะครับ นั่น มันเป็นจั่งซั้น ผู้ใดเข้ามาในกลุ่มแล้วแนะนำให้ปิดเสียงการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการหลุดออกจากกลุ่มนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิดนำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ให้การสนับสนุนชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชล และก็เชื่อมั่นในสายพันธุ์ที่ทิดเฮ็ดนะครับเนาะ ล่าสุดไอ้ทิดลงไปในแอปฟ้านะครับเด้อ แอปฟ้าหน้าโปรไฟล์เข้าไปเบิ่งได้ ดาวรุ่งนะครับ ดาวรุ่ง ลูกเล้าของพยัคฆ์เมืองชลนะครับ ที่ไอ้ทิดแบ่งตัวแม่นะครับ ให้ ส.เกษมฟาร์มนะครับ ไปจนเพิ่นได้ตั้งลกตั้งเล้านะครับ ของเพิ่นโละถิ่มเบิดเล้าครับ ยืนหลักของพยัคฆ์เมืองชลเลยครับ ที่เป็นสายเลเซอร์ที่ไอ้ทิดแบ่งให้เขานะครับ ตัวนี้แบ่งไปแล้วนะครับ ถึงกับต้องโละถิ่มเบิดครับที่มีอยู่นะครับผม ไปเบิ่งฝีมือเจ้าอาเธอร์ครับ เจ้าอาเธอร์ ไอ้ทิดเป็นคนตั้งชื่อให้เพิ่นเองนะครับ เจ้าอาเธอร์นะครับ หัวดิ้นตีนไหลนะครับ ล่าสุดแปะเบิ่งนะครับ แปะเบิ่งกับลูกทายนะครับ โอ้ เข้าไปเบิ่งได้ครับ เข้าไปเบิ่งเลยครับ คันเข้าไปเบิ่งแล้วมักนะครับ อยากติดตามไอ้ทิดก็แตะลิงก์เข้าไปอยู่ในกลุ่ม แล้วก็ปิดเสียงการแจ้งเตือนนำนะครับ เดี๋ยวสิหลุดออกจากไลน์ เดี๋ยวหลุดออกจากกลุ่มนะครับผม โอ้โห <coughs> บ่น่าเลยก็สิว่านะครับ เข้ามาใหม่ก็บ่เป็นหยังครับผม ก็บอกกันนะครับ บอกกันให้ฮู้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันซอยกัน โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิดนำเด้อครับผม สวัสดีครับ